สวัสดีค่ะทุกคนมาต่อกับข้อที่ห้านะคะ ข้อที่ห้าเป็นเรื่องของการคูณเมทริกซ์กับเมทริกซ์นะคะ นี่นะคะ ก่อนหน้านี้เราเรียนรู้ในเรื่องของการบวกการลบการคูณเมทริกซ์กับจำนวนจริงแล้ว วันนี้จะเป็นการคูณเมทริกซ์กับเมทริกซ์นั่นเองนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ทุกคนเราต้องเช็คก่อนว่าเมทเมทริกซ์ที่เราคูณเนี่ยมันคูณกันได้ไหมบางทีแบบโจทย์มันหลอกนะคะ จริงๆมันคูณกันไม่ได้ วิธีการเช็คก็คือว่าเราเช็คก่อนว่าอ่าเมทริกซ์ตัวแรกอย่างเช่นข้อที่หนึ่งเลยนะคะ อันนี้มีกี่แถวคะสองแถวแล้วก็มีสองหลักอ่ะเราเขียนไว้แบบนี้ก่อน ก็คือสองคูณสองต่อไปเมทริกซ์อันนี้สองแถวกี่หลักคะสามหลักก็คือสองคูณสามอ่ะอันนี้เพราะว่านี่เชื่อมโยงแบบนี้เลยค่ะ ตัวเนี้ยตัวเนี้ยมันเท่ากันก็คือว่าแปลทางคณิตศาสตร์ก็คือมันคือหลักใช่ไหม หลักของเมทริกซ์แรกเท่ากับแถวของเมทริกซ์ที่สองอ่าหรือว่าหลักของเมทริกซ์ตั้งเท่ากับแถวของเมทริกซ์ตัวที่เอามาคูณอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยแต่ครูอาศัยวิธีการแบบโยงเอาอย่างนี้นะคะ มันค่อยจำง่ายดีนะคะ เนี่ยทีนี้พอเราคูณเสร็จแล้วนะคะ วิธีการตรวจสอบมีอ่าเมทริกซ์ที่ได้มันจะมีขนาดสองคูณสามเนี่ย ถ้าเราคูณที่มันไม่ได้ขนาดสองคูณสามแปลว่าเราคูณผิดนะคะ <laughs> โอเคไหม ทีนี้อ่ะมาดูกันว่าเอข้อนี้มันคูณยังไงนะคะ เดี๋ยวคุณครูขอลบในส่วนนี้นะคะฟืบเรารู้แล้วว่าเฮ้ยเมทริกซ์ที่ได้มันต้องมีขนาดสองคูณสามนะอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้วิธีการนะคะ ทุกคนวิธีการอ่ะสองคูณสามก็สองแถวใช่ไหมอ่ะคุณครูขอทำวงเล็บเปิดไว้ก่อนอ่ะวงเล็บเปิดไว้ก่อน วิธีการก็คือว่าอ่าดูที่ตัวตั้งก่อนเมทริกซ์ตัวตั้งก่อนก็คือนี่แถวที่หนึ่งสมาชิกทุกตัวนะคะของแถวที่หนึ่งจะคูณด้วยเนี่ยค่ะจะคูณกับหลักที่หนึ่งของอีกเมทริกซ์หนึ่งนะคะ วิธีการคูณนะคะ คูณแบบนี้เลยอย่างเช่นเอาแบบนี้ก็คือหนึ่งไปคูณกับลบหนึ่งแล้วก็บวกกับสามคูณกับหนึ่งเนี่ยเราจะได้สมาชิกตัวแรกหนึ่งคูณกับลบหนึ่งเนาะหนึ่งคูณกับลบหนึ่งบวกกับอะไรคะบวกกับสามคูณกับหนึ่งแบบนี้เขียนไว้ก็ได้เนี่ยเราจะได้สมาชิกก้อนแรกโอเคไหมต่อไปทุกคนสมาชิกตัวที่สองอ่าสมาชิกตัวที่สองทีนี้เราจะเอาอันนี้เราผ่านแล้วนะอันนี้เราผ่านแล้วต่อไปแถวเดิมนะคะแถวเดิมของตัวตั้งคูณกับหลักที่สองอ่าหลักที่สองคุณครูขอไฮไลท์แบบนี้ฟึบกระจายเข้ามาคูณแบบเดิมกระจายไปทีละตัวหนึ่งคูณสามบวกกับสามคูณสามเลยค่ะนี่ก็จะได้เป็นหนึ่งคูณสามนะคะบวกกับสามคูณสามแบบนี้นี่เรียบร้อย นี่คือสมาชิก ตัวที่สองนะคะ เดี๋ยวคุณครูขอเลื่อนไปอีกนิดนึงนะคะ ฟ้าแบบนี้ ต่อไปทุกคนสมาชิกถัดไปก็คือแถวเดิมนี่แหละ อ่ะ คูณกับหลักที่สาม อ่ะ หลักที่สาม เดี๋ยวคุณครูขอใส่สีไม้นะคะ ก็คือสีนี้ นะคะ คูณเหมือนเดิม หนึ่งคูณสองบวกกับสามคูณศูนย์แบบนี้ค่ะ โอเคไหมอ่ะ ก็จะเขียนเลย หนึ่งคูณสองบวกกับ สามคูณศูนย์แบบนี้ อ่ะ คุณครูขอเขียนไว้ เผื่อนักเรียนได้ทบทวนนะคะ ว่ามันมาได้ยังไงนะคะ อันเนี้ยผ่านไปแล้ว อันเนี้ยคือแถวแรก ต่อไปมาดูแถวที่สองนะทุกคน แถวที่สอง ฟึบ เราจะมาสนใจตรงนี้ นี่ สนใจสมาชิกในแถวที่สองของตัวตั้ง แล้วก็คูณเหมือนเดิม เก็ตปะทุกคน <laughs> อ่ะ ตำแหน่งนี้นะคะ นั่นก็คือแถวที่สองหลักที่หนึ่งเนี่ย มันก็เกิดจากตัวเนี้ยคูณกัน เนี่ย ที่ครูไฮไลท์สีเขียวกับสีเหลืองเนี่ยค่ะ ก็จับมาคูณกัน วิธีการคูณก็คือ สอง ไปคูณกับลบหนึ่งบวกกับลบหนึ่งคูณกับหนึ่ง แล้วก็เขียนเลย สอง คูณกับลบหนึ่งนะคะ บวกกับลบหนึ่งนะคะ คูณกับหนึ่งแบบนี้ ต่อไปตำแหน่งนี้นะคะ ก็คูณกันกับสีชมพูก็คือ สอง ไปคูณกับสาม แล้วลบหนึ่งคูณกับสามค่ะ นี่ สอง คูณกับสาม แล้วก็บวกกับลบหนึ่งคูณกับสาม ต่อไปตำแหน่งนี้สุดท้ายก็คือกับสีเทานี้ก็คือ สอง คูณกับสอง แล้วก็บวกกับลบหนึ่งคูณกับศูนย์ค่ะ แบบนี้ ทีเนี้ยหน้าที่ของทุกคนนั่นนั่นก็คือ <laughs> การเอามาคูณกันนะคะ การเอามาคูณกันเลยนะคะ ฟืบไปแบบนี้ เดี๋ยวคุณครูขอ ทำให้มันสวยๆก่อน อ่ะ ก้อนแรกทุกคน หนึ่งคูณลบหนึ่งนะคะ ก็ได้เป็นลบหนึ่ง ลบหนึ่งบวกสาม อ่ะ ขอเขียนไว้แบบนี้ก่อน อันนี้ สามบวกกับ เก้านะคะ ก็ได้เป็นเท่าไหร่คะ ก็ได้เป็นสิบสอง อ่ะ คุณครูขอเขียนเลยดีกว่า ลบหนึ่งบวกสาม ก็ได้เป็นเท่าไหร่คะ ได้เป็นสองเลยแบบนี้ ขอเขียนแบบนี้เลยแล้วเลยแล้วกันเนาะ จะได้ไม่ต้องเปลืองพื้นที่นะคะ ต่อไป หนึ่งคูณสอง เป็นสองนะคะ บวกกับสามคูณศูนย์ก็เป็นศูนย์ สองบวกศูนย์ก็เป็นสอง นี่ได้แล้ว นะคะ ต่อไปนะคะ ตรงนี้ สองคูณลบหนึ่งนะคะ ก็ได้เป็นลบสอง ลบสองบวกกับลบหนึ่งคูณหนึ่งก็เป็นลบหนึ่ง ลบสองบวกกับลบหนึ่งก็ได้เป็นลบสามนะคะ นี่เรียบร้อย ต่อไปตรงนี้ อันนี้คูณกันได้หกนะคะ อันนี้คูณกันได้ลบสาม หกบวกกับลบสามนะคะ ก็ได้เป็นสาม และสุดท้าย สอง สอง เป็นสี่ อ่า บวกกับศูนย์นะคะ ก็ได้เป็นสี่นะคะ จบแล้ว นี่ ชึบนะคะ อ้าว ไม่ตรง <laughs> อ่า เรียบร้อยนะคะ เมทริกซ์นะคะ ข้อที่หนึ่งผ่านไปนี่ก็คือวิธีการคูณนะคะ ทุกคนเนาะ โอเคไหมทุกคน เดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวเราไปดูข้อที่สองนะคะ เดี๋ยวเอาสักสองข้อก็พอ <laughs> คลิปนี้สองข้อพอนะคะ เดี๋ยวยาวเกินไปนะคะ อ่ะ ข้อนี้ดูก่อนว่าเมทริกซ์ทั้งสองเนี้ยคูณกันได้ไหม เดี๋ยวเรามาเช็คกันก่อน เมทริกซ์แรกมีขนาดสองแถวใช่ไหมคะ กับเท่าไหร่คะ สามหลักก็คือสองคูณสาม ขอเขียนไว้ก่อน ส่วนเมทริกซ์ตัวคูณก็คือมีสามแถวนะคะ กับหนึ่งหลักนะคะ ก็คือสามคูณหนึ่ง ทุกคนมันคูณกันได้ เห็นไหม อ่า ก็คือหลักของตัวแรกนะคะ เท่ากับแถวของตัวที่สองนะคะ คือมันคูณกันได้ แล้วมันจะได้ขนาดเท่าไหร่คะ สองคูณหนึ่ง เนี่ย นี่ ถ้าได้สองคูณหนึ่งก็คือถูกแล้วนะคะ อย่างเมื่อกี้เห็นไหม เราวิเคราะห์ได้สองคูณสาม เห็นไหม สองแถวกับสามหลักนี่ เรียบร้อย อันนี้เราต้องได้สองคูณหนึ่งนะคะ ก็คือสองแถวกับหนึ่งหลักทุกคน อ่ะ สองแถวกับหนึ่งหลัก ก่อนอื่นเรามาดูกันว่าเราจะคูณยังไง วิธีการเหมือนเดิม เรายึด เรายึดก่อนว่า อ่า ตัวเนี้ย แถว แถวแรกเนาะ กับ อีกเมทริกซ์หนึ่งมีแค่หลักเดียว แปลว่าวิธีการคูณกันนะคะ เราก็จับมาคูณเหมือนเดิม เห็นไหม เราก็จับมาคูณเหมือนเดิม ก็ได้เป็น อันนี้เนาะ ก็ได้เป็นหนึ่งคูณอะไรคะ หนึ่งคูณกับลบสาม บวกกับสองคูณหนึ่ง บวกกับห้าคูณลบลบหนึ่งแบบเนี้ย แต่ละตำแหน่งอะค่ะ มันจะคูณกัน อย่างลำดับ อย่างเป็นลำดับเลย <laughs> นี่ แบบนี้ ตัวที่สอง ตัวที่สาม แบบเนี้ย อ่ะ ก็ได้เป็นตำแหน่งสมาชิกตัวแรกนะคะ ก็คือหนึ่งไปคูณกับอะไรคะ คูณกับลบสาม แล้วก็บวกกับสองไปคูณกับหนึ่ง แล้วก็บวกกับห้าไปคูณกับลบหนึ่งแบบเนี้ย อ่ะ เสร็จแล้ว นี่ เสร็จแล้ว นี่ ต่อไป อ่ะ แถว เพราะว่ามันมีแค่หลักเดียว แปลว่าดังนั้นตรงเนี้ยจบแล้ว ต่อไปเรามาโฟกัสที่อะไรคะ ที่แถวนี้ แถวที่สอง เราก็จับไปคูณกันเหมือนเดิมเลย ก็คือสองคูณกับลบสาม ศูนย์คูณกับหนึ่ง แล้วก็ลบหนึ่งคูณกับลบหนึ่งแบบเนี้ย เนี่ยก็จะเป็นสองคูณกับลบสามนะคะ แล้วก็บวกกับศูนย์คูณกับหนึ่ง แล้วก็บวกกับลบหนึ่งนะคะ คูณกับลบหนึ่งแบบเนี้ย จบแล้วทุกคน นี่ ทีนี้เราก็มาเช็คสิว่า เฮ้ย มันถูกไหมนะคะ อย่างอันแรกนะคะ ดูก่อน หนึ่งคูณลบสามก็ได้ลบสาม ต่อไปสองคูณหนึ่งก็ได้เป็นสอง ต่อไปห้าคูณลบหนึ่งก็ได้เป็นลบห้าอย่างเงี้ย อ่า นี่ ตำแหน่งแรกผ่านไป ต่อไปตำแหน่งที่สองนะคะ ตรงนี้สองคูณลบสามก็ได้เป็นลบหกนะคะ อ่า ต่อไปศูนย์คูณหนึ่งก็ได้เป็นศูนย์ ต่อไปลบหนึ่งคูณลบหนึ่งก็ได้เป็นหนึ่งแบบนี้ค่ะ นี่ ปิดไว้ นี่ พอได้แบบนี้ปุ๊บเราก็มาหาค่า นี่ ฟืบ อ่า มันก็จะเป็นเมทริกซ์ขนาด สองคูณหนึ่งนะคะ นี่ ลบสามบวกสองนะคะ ก็ได้เป็นลบหนึ่ง ลบหนึ่งลบห้าก็ได้เป็นลบหกนะทุกคน ต่อไปตัวนี้ลบหกบวกศูนย์ก็เป็นลบหก ลบหกไปบวกอีกหนึ่งก็ได้เป็นลบห้า นี่จบแล้ว มีขนาดสองแถวหนึ่งหลักนะคะ อ่ะ นี่เห็นไหม ตามที่เราวิเคราะห์เลยนะคะ ข้อนี้ก็ประมาณนี้นะคะทุกคนเนาะ นี่ ค่อยๆคูณกันไปนะคะ <laughs> ค่อยๆคูณกันไปนะคะทุกคน นี่คลิปวิดีโอนี้ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน ส่วนข้อที่เหลือก็คือข้อ สาม ข้อสี่ ข้อห้า และข้อหก เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนไปลองฝึกทำก่อนนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะมาเฉลยในคลิปวิดีโอหน้าแล้วกันเนาะ โอเค สำหรับวันนี้สวัสดีนะคะ